สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้แม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะ จะมาเลาะดูต้นไม้ ที่ตลาดนัดริมโขงนะคะ ตลาดนัดไทยลาวจังหวัดบึงกาฬแถวนี้มีต้นไม้มารวมกันหลากหลายชนิดเลยนะคะ มองเห็นมะละกอ
มะละกอต้นเท่าไหร่คะ
อันนี้10 บาท
10 บาท น่าซื้อนะคะท่านผู้ชมต้นพอดีปลูกเลย
ผม
ทุเรียนหมอนทอง
ทุเรียนเนี่ยต้นละ100
ต้นละ100ราคาพอฟังค่ะ ไม่แพงนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ลูกละ 108
อ๋อ
กล้าไม้ทุเรียนกำลังขึ้นชื่อนะคะเลาะไปตรงไหนก็มีแต่ต้นทุเรียนเยอะแยะเลยค่ะ
ก็สิขาดน้ำคือเฮา
เดี๋ยวเราจะเลาะไปเรื่อยๆนะคะ ไปดูตลาดต้นไม้นะคะ ที่นี่ตลาดต้นไม้เยอะเลยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะนะคะ นี่ต้นไม้ยางก็ได้นะคะ ยางนา เอาไปปลูกกินเห็ดนะคะ รอต้นไม้โต ต้นดอกแค แคเตี้ย ต้นมะเขือ มะละกอ
มะกรูดมะนาว
มีหลายอย่างเลยนะคะ พืชทุกชนิดมารวมอยู่ในตลาดนัดตรงนี้นะคะ โดยเฉพาะทุเรียนตอนนี้ทุเรียนกำลังขึ้นชื่อเลยนะคะ ไป ร้านไหนก็จะมีแต่ ต้นทุเรียนขายนะคะ ต้นมะม่วงก็มี อันนี้ต้นไผ่ ไผ่บงหวาน ต้นกาแฟ
ถามได้เลยค่ะ
บักเขียบหนัง
มาดูป้ายเลย
ค่ะ ดูตามป้าย
ไม้ป่าไม้ป่าจะเอาอะไรถามได้
ชื่อร้านอะไรคะ
หื
ชื่อร้านอะไรคะนี่
ณัฐวัฒน์พันไม้
อ๋อณัฐวัฒน์พันนะ
มาจากพลพิสัยเลยจ้ะ
มาจากโพนพิสัยนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวตลาดนัดบึงกาฬก็มาแวะได้นะคะ ตลาดนี้นะคะ ต้นไม้เยอะแยะเลยนะคะ ใครอยากได้ไม้พืชสวนพืชไร่นะคะ สามารถที่จะมาเลือกเอาได้เลยนะคะ มีครบทุกอย่างเลย ตลาดต้นไม้จะยาวไปโน่นนะคะ จนสุดเลยนะคะ ทีนี้ใครชอบ ต้นไม้ต้นไหนก็มาเลือกซื้อเลือกหาเอาเลยนะคะ
เห็นต้นไม้ที่เรียงรายแบบนี้ก็ได้ข้อคิดอย่างหนึ่งนะคะสำหรับใครที่มีพื้นที่น้อยไม่สามารถที่จะปลูกพืชระยะยาวได้นะคะ ใช้พื้นที่น้อยๆนี่นะคะ กล้าต้นไม้แล้วก็ เอามาส่งให้พ่อค้าแถวนี้ฝากตลาดแถวนี้ขายก็น่าจะโอเคนะคะเนี่ยสำหรับใครที่ ชื่นชอบทางด้านกล้าต้นไม้ขายนะคะ สร้างรายได้เสริม ที่นี่เขาฝากขายกันโดยการตกลงราคากันนะคะ เห็นแล้วก็ชื่นใจกับคนที่ขายกับคนที่รับฝากขายนะ ใครมีไอเดียด้านการเพาะกล้าไม้ก็ลองทำดูนะคะ ลองเอาต้นไม้มาขายลองดู ก็เป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งนะคะเนี่ย
อันนี้คือต้นผวานนะคะท่านผู้ชมค่ะ ต้นผวานถุงเท่าไหร่คะพ่อคะ20 บาทนะคะใครอยากได้ก็มาเลือกซื้อเลยนะคะต้นไม้ยางก็มีราคาเดียวกันเหรอคะ20 บาทน่าซื้อค่ะพอดี เอาไปปลูกกินเห็ดค่ะ ต้นมะละกอพ่อค้าบอกว่ามีทั้งต้นถอดยอดแล้วก็ต้นแตกยอดนะคะ จะเอาต้นไหนดีเลือกเลยค่ะ
ใช่ครับภาษา
อันนี้มะเขือขาวเจ้าพระยานะคะ
ถ้าใหญ่สุดตอนนี้ก็900ครับรองลงมาก็370
ท่านผู้ชมคะแม่ใหญ่แอ๊กมาประทับใจตรงนี้นะคะ ต้นไม้ต้นเล็กๆนะคะ ต้นไผ่กวนอิมค่ะ
ดูกันนะครับ มี70กับ90ครับ ของราคา <coughs> รดน้ำวันละรอบ พวกนี้เป็นไม้ฟอกอากาศ ถ้ามี350แล้วก็มี400แล้วก็มี450
สวยมากเลยนะคะ
ใหญ่
เราจะตัดเป็นท่อนท่อนเล็กๆ แล้วก็มัดติดกันนะคะ แล้วก็เอามาปักชำในกระถางเล็กๆ ก็มาตั้งโชว์ขายได้ราคาดีนะคะ ทำได้น่ารักมากเลยค่ะ เอาไปตั้งบนโต๊ะอาหารนะคะ ในมุมที่ทำงานในออฟฟิศก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ เราทำเองก็ได้นะคะ ท่านผู้ชมจะเอาภาพนี้มาฝากสวยๆงามๆนะคะ
เลี้ยงง่ายดูแลง่าย <coughs> 2 เดือน 3 เดือนถึงจะใส่ปุ๋ยทีนึง เป็นปุ๋ยเกล็ดสีเหลือง <coughs> ตัวจะประมาณ3 เม็ดพอ
ขอจับดูหน่อยนะคะ สวยดีค่ะ
อุ้ยโทษโทษ
ไม่เป็นไรครับ
จับเอียงมากหินหล่นเลยค่ะ
นี่
หลงไหลในความสวยงาม
ไอ้นี่
ชอบ
<coughs> โอ้ยมาเกี่ยวนี่ไปเลย
ประทับใจเป็นพิเศษ
มันก็คว่ำนี่
โอ้ผมไม่ปรับอ่ะ ปรับไหม
โอ้ อยากวุ่นวาย ไม่อยากวุ่นวาย
<laughs> ปรับ
สวยมากเลย
พอมันใหญ่ๆปุ๊บเราก็ตัดมาทำอย่างนี้ได้ไหม
สวยมากเลยพอเห็นประทับใจเลย
ใช่ครับ
สวยจริงๆ
พวกนี้ไม้ปรับอากาศไม้ตระกูลฟอกอากาศ
ผู้ชมชื่นชอบไผ่กวนอิมก็ลองไปปักชำขยายผลลองดูนะคะ เอาไว้ใช้เองได้ค่ะ ต่อไปไปล่อหาของกินนะคะ
มันเข้มบ่
ก่อนจากกันค่ะ
เดี๋ยวแม่ใหญ่แอสนะคะจะพามาชมร้านโอท็อปของชุมชนนะคะของเทศบาลบึงกาฬนะคะ เอาขนมนี้2ห่อนะคะ อันนี้2อันนะคะ สังขยา แม่ใหญ่แอ๊กได้2ห่อนะคะท่านผู้ชมค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาก็มาแวะเที่ยวได้นะคะ ที่ตลาดนัดบึงกาฬค่ะ จังหวัดบึงกาฬที่นี่เป็นตลาดนัดไทยลาวนะคะสองฝั่งโขงร่วมทำมาหากินด้วยกันนะคะ ท่านผู้ชมคะ มีของกินของขายเยอะแยะมากมายเลยนะคะ